ฉันยังต้องรออีกนานไหม <laughs> สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือว่า ฉันยังต้องรออีกนานไหม รอนานขนาดไหนนะสำหรับคนที่มีความรักที่ต้องรอนะ ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นคนคุย แอบชอบนะแอบรู้สึกดีๆ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนกัน เหมือนเขายังไม่ลืมคนเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ที่เหมือนกับว่าเขาให้เรารอนะ ต้องรออีกนานไหม ต้องรอนานแค่ไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาเปิดไพ่ดูกันนะ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ ก่อนที่จะเลือกเนาะ ทำสมาธิกันก่อนนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ หรือว่ารู้สึกดีนะคะ หากยังไม่โอเคนะ กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลย หากโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ เตรียมเปิดดวงตาที่สาม หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่สาม ระหว่างคิ้วออกไป ส่งกระแสจิตผ่านออกไป ขอดูพลังงานหน่อย ต้องรออีกนานไหม ฉันต้องรออีกนานไหมนะต้องรอนานแค่ไหนนะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลย หากโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ หนึ่ง สอง หรือสาม หากสับสนให้ลองหลับตาหายใจเข้าลึกๆหลับตา และลืมตาดูอีกครั้งหนึ่ง เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากทำอย่างเงี้ยสัก สองสาม ครั้งแล้วมันก็ยังไม่โอเคยังสับสน ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลย แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองนะจ๊ะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวมาฟังคำนายกันเลยค่ะ เอาล่ะ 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 มาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ เลือกกองกันได้เรียบร้อยแล้วเนาะ นะ ทั้งกองหนึ่ง สอง และสามนะ เราจะมาเริ่มฟังคำทำนายจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะจ๊ะ คนที่เลือกกองนี้อะ มาดูกันซิว่าฉันยังจะต้องรออีกนานไหมอะ ขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยสิเป็นอย่างไร ดูเหมือนมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเนาะ แต่ ก็ยังมีความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างเนาะ มีความรู้สึกดีๆต่อกัน ต่างคนต่างรู้ความรู้สึกดีมี แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะ เออ เหมือนต้องรออะไรหลายสิ่งหลายอย่าง รอให้เขาเปิดใจ รอให้เขาพร้อมนะ รอหลายเรื่องหลายราวเหลือเกินนะ และความรู้สึกของเขานะ ที่มีต่อคุณมันเป็นอย่างไร ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็รู้สึกดีกับคุณเหมือนกันนะ เออ รู้สึกดีกับคุณเหมือนกันนะคะ ต้องรออีกนานไหม ขอดูพลังงานหน่อย เอาล่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลยนะ ถามว่ารออีกนานไหม อึดใจเดียวจะแม่จ๋า ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ไม่นานเท่าไหร่นะ ความรักของคุณที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ เออ ที่อาจจะยังไม่รู้ว่าต้องรอนานแค่ไหนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ ดูเหมือนกับว่าเร็วๆนี้นะคะ ปีสองปีนี้มีโอกาสว่าความรักที่คุณรอคอยจะสมหวังแล้วนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย รอนิดเดียวไม่นานเท่าไหร่ ความรักที่คุณหวังไว้จะสมหวังแล้วนะจ๊ะเออ ภายในปีสองปีนี้ต้องบอกเลยความรักมีโอกาสสมหวังแน่นอนนะ เออ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนกับมองกันไปมองกันมามีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ก็ยังไม่ชัดเจนสักทีนะ หรือการที่ใครบางคนนะ คนคุย คนรักแฟนของคุณบอกให้คุณรอคอยนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะต้องรอนานอีกแค่ไหน แต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายนะ ไปในจุดที่ดี หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุณนะ ที่ให้คุณรอเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยก็กำลังพยายามจัดการเคลียร์ หรือว่าเคลียร์ใจตัวเอง หรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนถูกต้องอยู่ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย รอไม่นาน รอไม่นาน ปีสองปีนี้มีโอกาสว่าความรักที่คุณรอคอยจะชัดเจนสมหวังได้อย่างแน่นอนนะคะ เออ โอกาสที่ความรักจะชัดเจน โอกาสที่ความรักจะสมหวัง โอกาสที่เขาจะเปิดใจ โอกาสที่ความรักที่คุณรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะเป็นไปดังใจเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณภายในปีสองปีนี้อย่างแน่นอน เพราะนั้นรอไม่นานเท่าไหร่นะจ๊ะเธอจ๋านะ นะ มีโอกาสว่าความรักจะสมหวังดังใจ คือที่ผ่านมาต้องบอกว่า จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้สบายใจเนาะกับการที่เขาให้คุณรอคอยเนี่ย เขาก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะ เขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณเหมือนกัน รู้ รู้อยู่ตลอดเวลาแหละว่าคุณรออยู่ รู้อยู่ตลอดเวลาแหละว่าคุณคอยอยู่ รู้ว่าคุณก็มีความทุกข์ รู้ว่าคุณก็อดทนมากเลยนะในการรอคอยเขานะ เออ รู้ว่าคุณพยายามที่จะเข้าใจเขาอย่างเสมอมา เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เขาก็คิด นะคิด หรือว่าทบทวนตัวเองนะหรือว่า คิดจะ take action อะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้ภายในปีสองปีนี้เนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนมากขึ้นแน่นอนนะไอ้ที่เขาบอกให้คุณรอเนี่ยต้องบอกเลยไม่นานเกินรอนะภายในปีสองปีนี้มีโอกาสว่าเขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนนะให้สม หรือให้คุ้มค่ากับการที่คุณรอคอยอย่างแน่นอนเพราะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะภายในปีสองปีนี้นะอะไรที่เขาบอกให้รอเนี่ยมีโอกาสว่าเขาจะไม่ทำให้คุณ รู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับการรอคอยมันจะ มันจะมีความคุ้มค่าในการรอคอยอยู่แน่นอนเขาจะทำหรือ take action อะไรบางอย่างเพื่อให้คุณได้มีความสุขมีความสบายใจและรู้สึกว่าการรอคอยนี้สิ้นสุดลงภายในปีสองปีนี้อย่างแน่นอนเนอะ ใครแล้วเข้านายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่สองกันบ้างค่ะนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้อ่ะขอดูพลังงานหน่อยซินะความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันเป็นอย่างไรเออดูเหมือนกับว่ามีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวกันและกันค่อนข้างมากมีความโหยหากันมากๆเลยเนาะอ่ะและเขารู้สึกอย่างไรกับคุณขอดูพลังงานหน่อย เออ นานแค่ไหนถึงจะมีโอกาสที่จะ ไม่ต้องรอล่ะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิโหย ดูจากพลังงานตรงนี้ ดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกเลยว่า โอ้ยไม่นานเกินรอโอ้โหโอ้โห นะดูจากพลังงานตรงนี้ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ นะ ที่รักจ๋า ต้องบอกเลยว่าการรอคอยของคุณจะคุ้มค่าแน่นอนเออ ภายในปีนี้เนี่ยอย่างเร็วภายในครึ่งปีนะมีโอกาสเหลือเกินว่าการรอคอยของคุณจะสมหวัง สิ้นสุดการรอคอยแล้วอะไรที่คุณรอคอยในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นความรักนะที่มันไม่ค่อยชัดเจนนะอาจจะเป็นคนเก่านะที่อาจจะกำลังตัดสินใจจะหวนคืนมาหรือคนที่คุณแอบชอบอยู่รู้สึกดีๆด้วยอยู่แล้วเขาขอให้คุณรอหรืออะไรก็แล้วแต่นะความสัมพันธ์ที่ต้องรอคอยในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอย จะสิ้นสุดการรอคอยเร็วๆนี้ภายในปีนี้อย่างเร็วภายในครึ่งปีต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าการรอคอยของคุณจะสิ้นสุดลงแล้วมีโอกาสสมหวังดังใจนะภายในปีนี้แหละนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมีค่อนข้างมากแล้วดูเหมือนว่าเขารักษาสัญญาและพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดความสมหวังในความรักด้วยนะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยไม่นานเกินรอจ้ะเผลอๆเป็นแบบเซอร์ไพรส์แบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยว่า คุ้มค่าการรอคอยมีโอกาสมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแน่นอนนะเออมีโอกาสมีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันภายในปีนี้นะมีโอกาสว่าความรักที่รอคอยอยู่ทุกวินาทีมีโอกาสว่าความรักนี้จะสมหวังดังใจเออ ความรักที่รอคอยอยู่ตอนนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าจะสิ้นสุดการรอคอยแบบเร็วมากๆเปิบปับฉับพลันนะอย่างที่บอกไปภายในปีนี้อย่างเร็วภายในหกเดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเพราะมันเป็นอะไรที่มีโอกาสปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะทำให้กระตุ้นนะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องไม่ให้คุณรอนานไปกว่านี้แล้วนะทำให้เขา take action อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการรอคอยนะมีโอกาสว่าจะคุ้มค่าการรอคอยมีโอกาสว่าจะสมหวังดังใจมีโอกาสว่าความรักความผูกพันความรู้สึกดีๆที่เขามอบให้กับคุณมันจะมี อานุภาพรุนแรงนะมากพอที่จะทำให้เขา take action อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณภายในปีนี้นี่แหละนะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะหรือทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปดังใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองต้องบอกเลยเขารับรู้หมดนะว่าคุณรู้สึกยังไงนะรู้สึกกลัวขนาดไหนรู้สึกกังวลขนาดไหนนะเขารู้และรับรู้ด้วยนะว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจเลยนะคะเออแต่อย่างที่บอกไปไม่นานเท่าไหร่หรอกนะเขารับรู้ความความไม่สบายใจของคุณตรงนี้นะเออและเขาก็รับรู้ด้วยว่าการรอนานๆมันก็อาจจะบั่นทอนหัวใจเนาะเพราะนั้นแล้วเขารับรู้ตรงนี้รับรู้ความรู้สึกของคุณอย่างเต็มที่แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเร็วๆนี้ไม่ปล่อยให้รอนานแน่ๆเขารู้ตัวเร็วนะเขาจะรู้ตัวได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็พยายาม take action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันโอเคแน่นอน คุ้มค่าการรอคอยแน่นอนแต่ระหว่างนี้ขอให้คุณดูแลหัวใจของตัวเองให้ดีนะพัฒนาตัวเองเสมอทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลานะรักตัวเองให้มากๆพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีนะเพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสเหลือเกินว่ายิ่งคุณดูแลตัวเองดียิ่งคุณรักษาพลังงานของตัวเองให้ดียิ่งคุณนะ take care ดูแลเอาใจใส่หรือรักตัวเองมากพอมีโอกาสเหลือเกินว่าความสัมพันธ์เขาไม่ให้คุณรอนานแน่นอน ดูจากพลังงานตรงนี้ ปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เขาอาจจะทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะ เพราะนั้นการรอคอยต้องบอกเลยคุ้มค่าแน่นอน เพราะตัวเขาเองนะ ก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นสำหรับคุณอยู่แล้วนะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ การรอคอยคุ้มค่าแน่ๆ แล้วมีโอกาสว่าการรอคอยนี้รอไม่นาน ภายในปีนี้เผลอๆ ภายในหกเดือน เผลอๆ ปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันรวดเร็ว ทันใจแบบกระทันหันนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าจะสิ้นสุดการรอคอย มีโอกาสว่าการรอคอยจะคุ้มค่า มีโอกาสว่าความรักจะสมหวังนะจ๊ะ เออ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ เอาล่ะ กองสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อย คนที่เลือกกองสุดท้ายนี้นะ มาดูกันว่านะ ต้องรออีกนานไหม รอนานแค่ไหนอะ ขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ ขอดูพลังงานหน่อย เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนาะ มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันไม่ชัดเจนอยู่เหมือนกันเนาะ คลุมเครือ งงๆ นะ อ่ะ ขอดูพลังงานของเขาที่มีต่อคุณหน่อย เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณ เฮ้ย แต่ความรู้สึกของเขามันดีมากนะ ดีมากด้วย ดีพิเศษใส่ไข่เลยอ่ะ เออ นะ ฉันรอ ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยสิ นะ เออ เฮ้ย ไม่นานเท่าไหร่ เอ้า ไม่นานเท่าไหร่ ดูจากพลังงานตรงนี้ เฮ้ย ไม่นานเท่าไหร่ เอาล่ะ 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 ไม่นานเท่าไหร่ ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอ โอ้โห ความรักมันมีให้กันอยู่แล้วเนาะ ความรักมันมีให้กันอยู่แล้ว ความรู้สึกดีๆมันมีให้กันอยู่แล้วนะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ ไม่นานเท่าไหร่เลย ปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นแน่นอน ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย เฮ้ย ความสัมพันธ์ของคนกองนี้ดูเหมือนแบบ <laughs> เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องเหมือนกันเนาะนะ กับความสัมพันธ์ของคนสองคนน่ะ ถามว่ารอนานไหม ต้องบอกเลยว่า ดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ มันอาจจะสักระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะ สักระยะเวลาหนึ่งเหมือนกัน แต่ดูเหมือนไม่นานเกินรอ เพราะความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวกันและกันมีสูงมากนะ เออ มีโอกาส มีโอกาสว่าเขาน่าจะไม่ให้คุณรอนานจนเกินไปหรอก แต่สำคัญคือคุณ คุณจะถอดใจไปก่อนหรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะ อ่ะ ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉัน เพราะ รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ใช่ไหมนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย ซับซ้อนเนาะ มีปัญหาอุปสรรค มีบททดสอบเยอะเหลือเกิน มีความไม่ชัดเจน มีความ มี มีบททดสอบ มีปัญหาเยอะเหลือเกินนะ ทำให้การรอคอยเนี่ย จริงๆคุณรอมานานแล้วด้วย แล้วก็อยากจะรู้เหลือเกินว่ามันต้องรอนานอีกขนาดไหนนะ ความสัมพันธ์มันถึงจะชัดเจน ซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกวันนี้ที่เขาทำกับคุณนะมันก็ค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วนะ นะ ซึ่งความชัดเจนที่เขาจะมีให้คุณมากกว่านี้ ถามว่ารอนานไหมก็ต้องบอกว่ารอสักระยะหนึ่งเหมือนกันแหละนะ มันอาจจะนานในระดับหนึ่งนะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าความรักความรู้สึกดีๆนะ ความโหยหาความผูกพันนะ ความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณที่เขามีเนี่ย มันค่อนข้าง เอ่อ หนักแน่นนะ หรือค่อนข้างที่จะมีมาก เพราะฉะนั้นแล้วเขาน่าจะไม่ให้คุณรอนานจนเกินไปหรอก สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ รักตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การที่เราพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองให้ดีอยู่สม่ำเสมอเนี่ย ยิ่งเรามีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้เป็นแรงกระตุ้นที่ที่ดีที่ทำให้เขาจะต้อง take action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้มันเกิดความชัดเจน ไม่ให้คุณรอนานจนเกินไปเนาะ เออ แต่สำคัญคือไม่รู้ว่าคุณน่ะจะถอดใจไปก่อนหรือเปล่า เพราะไพ่ขึ้นพลังงานจริงๆแล้วคุณมีช้อยมีทางเลือกมีโอกาสเลือกมากมายเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณถอดใจไปก่อนเนี่ยต้องบอกเลยมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่โชคร้ายของเรา มันเป็นโชคร้ายของเขาที่เขาอะช้าเนาะ แต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่เขาจะ take action หรือว่าทำอะไรให้คุณไม่ต้องรอนานเกินไปอ่ะมันมีอยู่ เพียงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยก็ต้องทำตัวเองให้ดีด้วยนะ อย่าแบบว่าจมจ่อมเนาะอยู่กับความทุกข์ หรือว่าจมจ่อมอยู่กับการแบบไม่พัฒนาตัวเอง หรือว่าแบบหยุดตัวเองอยู่แค่นี้อ่ะ เออ ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ พาตัวเองไปเจอสังคมใหม่ๆ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยดูเหมือนกับว่าเพิ่ม value ให้เพิ่ม value เพิ่มคุณค่าให้ตัวเองนิดนึงนะ อย่าจมจ่อมหรืออย่าอย่าทำเป็นรอเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะยิ่งเราจมจ่อมเหมือนกับว่าเรารอเขาอยู่ตลอดเวลา เราจะกลายเป็นของตาย เพราะนั้นเราต้องสร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสว่าเขาไม่ให้คุณรอนานหรอก เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ที่เขาให้คุณรอได้ เพราะว่าคุณแสดงออกคุณรอได้ไง เหมือนคุณไม่เป็นไรคุณโอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้การรอคอยของคุณมัน มัน ไม่นานจนเกินไปคุณต้องสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองด้วยให้เขารู้สึกว่ามันเกิดความไม่มั่นคงมันเกิดความสั่นคลอนได้ตลอดเวลาหรือมีโอกาสว่าเราจะเรามีช้อยมีทางเลือกอะเราไม่ใช่ของตายอะคุณต้องแสดงออกแบบนั้นแล้วมันมีโอกาสว่าความสัมพันธ์ของคุณหรือการรอคอยของคุณน่ะ มันจะ ไม่นานจนเกินไปเพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ายิ่งคุณ เหมือนยอมได้ตลอดเขาจะคิดว่าคุณรอได้มันจะได้ยิ่งเยอะเนิ่นนานกันไปไกลแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแสดงออกมานะว่าคุณเนี่ยมีทางเลือกมีช้อยอยู่ตลอดเวลามันจะเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เขาต้อง take action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะแล้วจะทำให้เขา take action เร็วขึ้นการรอคอยของคุณมันจะได้สั้นลงมันจะได้เร็วขึ้นเนาะเพราะนั้นแล้ว keyword สำคัญของคนนะที่เลื่อน feed ไปเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่คือการรักตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เสมออย่าทำตัวเองเป็นของตายแล้วการรอคอยของคุณ มันจะไม่เนิ่นนานจนรู้สึกว่ามันอาจจะสายเกินไปนึกออกป่ะเนาะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะเอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนาะต้องบอกว่าก็เป็น topic ที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีคนที่เจอมานะนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะมี คนที่เราแอบชอบอยู่แต่เขารู้สึกว่าเขายังไม่ลืมคนเก่าก็ดีนะแล้วก็ ก็เลยต้องรอเนาะรอให้เขาลืมให้ได้นะหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่อาจจะเขาอาจจะยังมีใครบางคนอยู่หรืออาจจะยังเลือกอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างในชีวิตก็แล้วแต่นะที่เป็นข้อจำกัดทำให้เราต้องรอนะเอ่อหรือความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นคนเก่าๆที่อาจจะ ทะเลาะกันอยู่งอนกันอยู่หรืออะไรต่างๆแล้วก็ยังเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ก็อยากจะรู้ว่าเราจะต้องรออีกนานไหมนี่อาจจะเป็นคำตอบของคุณหรือว่าเป็น guideline เป็นแนวทางหรือเป็นคำแนะนำดีๆที่จะทำให้คุณนำไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตเนาะให้ให้มันเป็นไปในทิศทางที่เราปรารถนาได้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะกดติดตามด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย